สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุขุทุกคนมื้อนี้ก็พบพ้อกับสองสองเสี่ยวพาเลาะคือเก่าคือเดิมพี่น้อง
สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคน มื้อนี้ก็มาซีโอ้บ่แม่นมื้อนี้ก็มากินเมี่ยงเนาะพี่น้องแล้วก็มาค้ำน้อยพี่น้องเอ้ยอยู่เฮือนสาวขมอน
ยังยุ่งยังยุ่งยังเนี่ยเท่าเขา ยุ่งยังยุ่งยังเลยแฝดเท่า
สบายดีพี่น้อง สบายดีไหมลูก
ซาบอน
สบายสบายดีปะลุง สบายดีป้าลุง
เออ
หลายชีวิตอยู่พี่น้องเอ้ยกินร่วมกัน
เออ สามแฝด แฝดสาม กินอันชมพี่น้องกินชมยามค่ำๆอืม
ลูกกับแม่น่ะซ้ำกันแหละพี่น้องเอ้ย
เจียวเจียว
นี่คือแจ่วหวาน
อืมเจียวบักเจียวบักขาม
โอ้ยบ่แม่นแจ่วปลาแดก แม่นอันนี้ก็คือแจ่วเฮาสิกินเมี่ยงมีหน่อไม้ส้มแล้วก็
อันนี้ อ่ะอ่ะกินมึงดูกิน
มีอัน
กินให้ท่าน
บ่เด้อสิทาทิศให้เบิ่ง
ผู้ชมมึงนี่
เบิ่งเบิ่งเบิ่งนี่พี่น้อง เฮาก็ต้องเฮาก็ใส่อัน ตะไคร้หรือว่าหัวสิงไคร้เนาะแล้วก็มีผักอีตู้เนี่ยพี่น้อง
อืมอย่าว่าบ่ม่วนหลาย
เออผักหยังวะ
พักนางตู้
ผักนางตู้เนาะพี่น้องเนาะ ก็มีบักพริก
พักคุณตู้ก็ได้
พริกดิบพี่น้องเอ้ย <laughs> ว่าแบบสิติดติดอ่างเลยเนาะ
เอาสิติดติดอ่ะ
ข้างหลังก็มีวัดพี่น้องก็ตีโรงแรมจริงๆจริงเจ้าเป็นบ้าป่วงวันศิลป์ประจำเหมือนที่เจ้าจอดอยู่เพื่อนมัน
จะบ้ากันละมัง มื้อนี้วันศีลเนี่ยพี่น้องเอ้ย
อืม
ก็เลยดีด
แซ่บพี่น้อง
หาเลาะ
แซ่บแซ่บ
แซ่บบ่
ลูกหลานก็ได้ ยิ้มยิ้ม
แซ่บอืมเค็มเนี่ยหน่อยหนึงพี่น้อง
อืมกินหลายๆคนพี่น้องแซ่บ
แม่น มามากินน้ำกัน
แฝดสาม
นี่ก็คือแม่
แม่แฝดสามพี่น้อง
นี่ก็คือลูก
ลูกกับแม่เนี่ยซ้ำกันเลยเป็นสาวคือกันเลย
สามคน สี่ทั้งแม่
เป็นสาวคือกันเลย
ง่ายเป็นสาวซะแม่นะ
แม่น
มามา
เที่ยงไปบัดนี้
โอ้ยหามาผิงพี่น้องเอ้ยอันนี้ของข่อยบอก
อืม
อืมเพจประเด็กใช้มือข่อยนี่ มาแม่สนุด
มาเด้อมาเด้อ
คิดว่าฉันบ่อยากฉันเสียสละอัน ถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมเบิ่ง
คุยไรกับเข้ม
ก็เดี๋ยวคุยหลายก็แซ่บ แล้วว่าคุยหลายก็เค็ม
ประเด็กก็ใช้ไรกระจุบโอ้ยโอ้ยบ่แม่นยังไม่สุมใช้ไรกระจุบประเด็กเลย
จักอิหยังเว้าผิดเว้าถูก
เจียวหวานพอเจียวหวานพี่น้อง จะอยากกินตัวได้เลย
แต่กินบ่คาวบ่ได้กินเจียวหวาน
มาพักกันบ่
กินเมียงก็แซ่บ พระก็ห้องซื้อสนุดเลย
ของซื่อสัตย์ติ
แม่น
เอามาน้อยมันขึ้นได้จั่งใดน่ะ
เอาเอาขึ้นเด้
อ้าวบ่อืมกูก็ว่า
มันบอกคุณมันก็มาในวง
เงือดหัวแตก มานี่น้อยมันขึ้นได้จั่งใดวะ บ่มันได้ขึ้นเตียงเฉพาะมันจั่งอีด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 
แม่น
มันถึงนอน อืม
มาหน่อย
ถ้าได้กินกามันเขามันเขา
เป็นไง
คันได้กินกับมันเขามันเขา
เป็นไงได้อีชูเด็กน้อยแซ่บเยอะ
แซ่บ
แซ่บอืมแซ่บเด็กน้อยกับพี่น้อย
โอ้ยปากไม่ออกนะกินอย่างเดียว
มีชันน้ำม่วน เนี่ยนี่
<laughs> จังหวะนี่บ่
เออม่วน
พออยากโยใส่
น้อยเด้อัน
ตึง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 
ตึงมาเด้อกันย้อนใช่
ม่วนตอนนี้นะม่วนเอง
<laughs> คือบ่มาจะ
มากสะพองข้าวคู่มือนี่เดียวนี้นะ
เอ้า
บ่
ยังว่าอันเนาะแต่ยังน้อยเด้คันได้ยินเสียงตีกลองแรงแล้วก็โยใช่ก็บ่
อือแบบ ตึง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  ตึงตึงโอ้ค่ะ
วันศีล เป็นว่าวันศีล ก็ตีกลองกับบ่อนใช่
เบิดแล้ว
พี่น้องเอ้ยอันข่อยสิใกล้สิได้ยืมมันกองยะพ่อเมื่อตีให้เจ้าจอนเลยแหละ
เพื่อสิได้ย้อนใช่ก็เจ็ดมื้อผู้ใดยังได้ย้อนใช่เทื่อหนึ่ง
ใกล้สิได้ยืม อืม ใกล้สิได้อันยืมกองยะพ่ออันอยู่วัดลงไปตีให้ยะพ่ออันให้เจ้าจอนพ่อเลยแหละ
ว่าโอ้ยบาปกินหูกินหญ้ามึง
เอามันม่วนนะกว่าเนาะ
มาเถิด
แล้วก็สิไปเรียนวิชาแบบตีกลองกับยะพ่อแบบเอาจังหวะ
จ้า
เอาจังหวะนี่โดยเฉพาะเด้ออันครูบาบัดนี้ <laughs> จังหวะอื่นข่อยบ่เอาข่อยสิเอาจังหวะนี้บัดนี้
ส่วนมากแฮง
<laughs> ข่อยมักแฮง โอ๊ย
มาเด้อ
เมื่อยเด้
เมื่อเมื่อ
นั่น นั่นนั่นเว้าเรื่องยะพ่อแล้วสิมาคาแค้นเอาเลย
ให้เราควรบุสุ อืมมะขามเขาก็กินคำหนึ่ง
เขาว่าสิส่งบ่เอิ้น
มากินอันนี้บัดนี้ แซ่บ เบิดพริกสองหน่วยเด้อ
กินอยู่เบิดมื้อ
มากระทินน่ะมาใช้ขี้แสบค่ะ
อื
อ้า
ม
ย
มันบ่ผ่า
มาแต่บ้านนาหัวคำ ใส่เบ็ดบ่นะเขาเจ้าไปใส่เบ็ดหั้นเนาะ
โว้ยเห็นถือเบ็ดแม่นเลยแหละบ่แม่นตึกแฮเด้อค่ะ
บ่ย้านว่าถือเบ็ดแล้วก็เชื่องแหไว้อยู่บ่อรถ
มันบ่ผ่าได้
แซ่บ
เอาลงมายังมาหน่อยมันจะมากวน
ให้ได้แน่บ่
ยังได้ลูกบ่ หึ
ตัวนั้นนะ
มันไหลออกมาบ่เลยไง
ตัวมันรู้ลูกนั่น
หมูไผ
ตาย
หมูไผ
ไหลออกมาให้ลูกมันออกไปทันมันเบิด
หมูสุโตนะ
อืม
ก็แม่นเลยสนาแต่เสียดายตอนเนี้ยบางเทื่อน่ะเกิดออกมาตอนตัวแรกน่ะบ่เป็นหยังตัวสองแล้วก็ตายออกมาแบบใหญ่เลยได
นั่นแหละตัวคนอื่น
บางเทื่อก็ดำเนาะหลอด
อันนี้หลอดอันนี้
อืม
เป็นดำลงมา
แล้วมันเสียดายตัวนั้นแล้ว
บ่แม่นว่าหลอดอันนี้มันตาย
เออมันตาย
แล้วตัว
ฮอดมื้อมันได้แล้วมันบ่ออกเลย
อืม
ตัวมันออกเมื่อกี้
เลยมาเป็นสิบกว่ามื้อพู้น
ตัวมันออกมาเมื่อกี้เนี่ยจะเป็นคนแล้วเป็นไง
เออ มันออกเลยเลยสิบกว่ามื้อแล้วมันออกอีกบ่ตัวหนึ่งบ่
แบบว่าฮอดกำหนดมันคลอดแล้วมันบ่คลอดหั้นนะ
เออ
แล้วในท้องมันน่ะมันตายเบิดสามโตตาย
ก็แม่นน่ะ
ไปเบิ่งว่า
ออกมา
มันเบ่งออกบ่ได้
มันแท้งนะเว้าง่ายๆก็แท้ง
ไปเห็นแต่ดังพะล้ออยู่
มาอยู่อยู่บ่จะดึงออกบ่
โอ้โหดึงไปเลย
ดึงนั่นแหละ
อืม
บางเทื่อก็จุกพี่
อือ
รีบแขน
ชุดแขน
โอ้หมอพังเว้านี่อั่นหมออันสัตวแพทย์บ่นี่
โอ้ยแม่น
หมูตำแยหมู
หมอตำแย <laughs> หมอตำแยหมูบ่นี่
แม่น
โอ้ย
เอาลางโตมันก็ได้ยากเนาะ
บางเทื่ออันบางเทื่อมันได้ยากมันเบ่งมันบ่ออก
อืม
เราก็ไปจกออกไปดึงออก
อันสบู่อยู่บ่สไลด์ลูก
สไลด์
ตอกมันชุดกัน
ใส่อั่นเอาสไลด์ใส่แขนนะ
อืม
ใช้มือเราแล้วให้มันม่อนเด้
เออ
มันก็จกเข้าไป
จกเข้าไปอยู่ฮอดหมูน้อยฮะ
อืม
จกเข้าไปแล้วฮอดหมูน้อยบ่
อือหือ
บ่เห็นอิหยังบ่
ว่า
มันบ่เห็นแล้วมือบ่มีตาเนาะเอาเนาะม่วนพี่น้อง พริกเด้เออเผ็ดเด้
เป็นเพจ
มันสิ้นแล้วว่ะพี่น้องมื้อนี้ซะจอนแบบดีดเป็นพิเศษ
ตีกลองห้วนๆ
ตีกลองก็ยังม่วนเดี๋ยวพอตีกลองอยู่วัดก็จักสิฟ้อนใช่แหละเดี๋ยวนี้
อีกเกาะก็ตกใจ อืมอืมแซ่บบ่อยู่
ลูกหลานก็มักกินแท้เด้อ
เด็กน้อยบ้านนอกมากินส้มเด็กน้อยผู้เฒ่าก็คือกันนั่นแหละเอายาแล้วบ่ลอยมากินน้ำมึงตอบกูแหน่จู
มาเถิด
กินกิน
เอ้ยมันยับเขายับเขาเด้
เถอะตู้
อืม
มันก็ย้านมันก็บ่เข้าใกล้
ข้าก็เคยได้กินเมี่ยงกับผักอีตู่
อืม
หมาก็จะบ่น้อยเด้น้อยดีซะบ่บ่หัวบ่มือ
มาหน่อย
มาบ่ใหญ่
เอาเด้อหาจอนหักหัวเด้สมักกะทินอยู่หยำแตกกรอบอยู่
อืมเอาเห็ดกรอบ
แซ่บแซ่บ
สิบ่ใช้อีมันเลยติ
เอาอีนี่ที่แตกอยู่กับข้อห้องไอ้อ้อ
เอ้าจะบ่บอกบ่เสียเด้อ
แม่ถามว่าน้อยคือเจ้ามันได้ละวะ
มาค่ะ
มาสีทอง
เออมาสิงทองหมดน่ะ
อืม
เออเดี๋ยวมาซะตัว
แม่มันก็เป็นไงแหละ
ผลกำฮือมืออยู่
ฝนก็สิตกก็บ่ตกข้าวก็สิตายโอ๊ย
มันเห็นเขาตากเสือฮือฮือ
อื้อหือเลย
อ้อมวงกัน
ฉันน่ะ
เป็นตาแซ่บเนาะ
แซ่บ
ทั้งกินทั้งเว้าจักอิหยังแซ่บแซ่บ
เด้อ
อ้อมวงสาวแฝดสามแฝด
กินมะขามก่อนพี่น้อง
แฝดสามสามแฝดว่าซั้น
มันสิแซ่บอยู่บ่บัดนี้อืมแซ่บคือเก่า
มันสิสดเลย
สดแล้วบัดนี้
เอ๊ะเอ๊ะ
ร้านเป็นตัวนั่งเบิ้ง
นั่งเบิ่งหยัง
เห็นประจอนมันสด
สดหยังเกาะ
ต้มมะขาม
เห็นประจอนมันสดเจียวมะขาม
อืม มื้อแลงนี่บ่ได้นอนแล้วซั้นวะจั่งใดก็ลูกบ่พอนั่นใส่จั่งพ้อตีกลองดึกอีกก็พอแรง
ตาปวดอีเวนเนาะของหน้าบ่ปิดหรอก
สิมันปวดขี้บ่ได้พ้อตีกลองดึก
เขาห้องน้ำบ่ปิดเลยวะ
เห็นแหละนั่งอยู่ดีๆนั่งกำลังจะถือคักๆกายห้องกาย
ปิดบ่
ย่างกายบ่
กายประตูห้องน้ำแวบเลย
อืม บ่เวลาเวลาแบบย่านแบบมันมืดเด้เปิดออกมาแล้วส่องซ้ายส่องขวา สังหรณ์บ่เห็นแล้วก็แล่นกับทุกเคยบ่ดึกๆนะขึ้นหัวคันไดนะเหลือขันหนึ่งสองขันว่าโดดมันกูเลยนะย่าน
เต้นแนว <laughs> แบบเต้นกระโดดข้ามแล้ว
อืม
พูดอะกำลังสิเต้นน่ะตีนผลิตขันไดให้ตกกลับคืน
ยังจื้ออยู่ได้นั่นไปเบิ่งหนังอยู่เรือนเขาปะปุ่น
พี่น้อง
เบิ่งหนังตอนดึก
สำหรับคลิปนี้ก็ขอเก็บภาพบรรยากาศเพียงเท่านี้นะพี่น้องเนาะคลิปหน้าพอกันใหม่ฝากกดติดตามส่องเด้อพี่น้องพี่เด้อถ้าส้มคลิปหน้าตอนต่อไปพี่น้องเอ้ย
จักเว้าอิหยัง
สบายดีอยู่ดีมีแห้งเบิดสุขุทุกคน
สบายดีนะลูก สบายดีสบายดีนะลูก
สวัสดีป้าลุงในลูก
สบายดีป้าลุงสบายดีป้าลุง
สวัสดีพี่น้องสบายดีแป๊ะลึง